สวัสดีค่ะครูเหมยน้ำนะคะ ในคลิปนี้นะคะครูเหมยจะมาสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยครูจะสอน 2 วิธี วิธีแรกคือทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมหรือโดยปกติที่เราเรียนอยู่แล้วคือทำตัวส่วนให้เท่ากัน แต่วิธีที่ 2 ของครูเหมยนะคะ ก็คือวิธีการคูณไขว้นะคะในช่วยในการหาคำตอบนะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำแบบไหนเอ่ย เรามาดูตัวอย่างนะ กรณีแรกนะคุณครูจะให้ทำกรณีที่ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เรามาดูโจทย์เลยค่ะ เช่น เศษอันนี้เอาแบบคูณเข้านะ คุณมีครูจะให้สอนทั้งคูณเข้าและก็หารออกนะคะ กรณีแรกคือการคูณเข้า การคูณเข้าจากโจทย์คือเศษ2ส่วน3กับเศษ1ส่วน6การคูณเข้าในที่นี้คือครูจะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากัน โดยการเอาเลขน้อยเนี่ยคูณเลขอะไรแล้วให้มันได้เลขมากนะ เรามาดูเลย3คูณอะไรแล้วได้6หรือ6คูณอะไรได้3เราดูเลขน้อยใช่ไหมเราก็ต้องดูที่เลข3เนาะตัวส่วน3คูณอะไรแล้วได้6มีไหมคะ3คูณ2ถ้าข้างล่างคูณ2ข้างบนก็ต้องคูณ2ด้วยนะคะ เมื่อเราคูณ2แล้วเราจะได้เลขใหม่ออกมาคือข้างบน2คูณ2ได้4ข้างล่างเลขได้เลยคือเลข6เราดูจากโจทย์แล้วเนี่ยข้างล่างเท่ากันแล้วใช่ไหมคือเลขอะไรกับเลขอะไร เลข6กับเลข6แล้ว เราไม่สนใจข้างล่างแล้ว เราจะดูที่ตัวข้างบน ตอนนี้ข้างบนของเราคือเลข4ตัวหน้านะ ตัวหน้าเป็นหลักนะ4กับ1 4มากกว่าอยู่แล้ว4ต้องมากกว่า1อยู่แล้ว แสดงว่า4ต้องโดนกินนะคะ เราก็เลยอ้าปากมาทางเลข4นั่นเอง เราจะได้คำตอบมาแล้ว แต่เวลาตอบเราจะเอาตอบโดยใช้เลขเดิมจากโจทย์มาใส่นะ เราไม่ต้องสนใจว่าทำไมไม่เอาเศษ4ส่วน6ล่ะคะ เราก็เป็นการหาคำตอบเฉยๆไง แต่คำตอบที่ได้จริงๆ เราต้องลอกจากโจทย์มา แล้วใช้เครื่องหมายจากที่เราหาได้ คืออะไร จะกลายเป็นเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ1ส่วน6นั่นเองค่ะ อันนี้กรณีที่เราคูณเข้าใช่ไหม เรามาดูกรณีที่คุณครูบอกว่า ขอเป็นหารออกแล้วกัน การหารออกเราจะหารเลขที่มากให้มันได้น้อยลง หรือใครจะถนัดคูณเข้าก็ได้ คูณเข้าก็ได้ แต่คุณครูจะสอนแบบหารออกเพื่อให้นักเรียนเอาไปใช้ได้นะคะเผื่อกรณีคนที่อยากลองทำหลายวิธี เรามาดูเลยข้อนี้ โจทย์คือเศษ4ส่วน8กับเศษ1ส่วน2ครูบอกว่าครูอยากสอนแบบการหารออกใช่ไหมก็คือเราต้องไปดูที่ตัวส่วน8กับ2ครูจะถามว่าต้องดูทั้งเศษและส่วนนะ4กับ8มีอะไรหารแล้วได้ออกมาเป็นตัวส่วนเป็นเลข2มีไหมคะ มีค่ะ คือเลขอะไรเอ่ย ก็คือเลข หารด้วยเลข 4 นั่นเอง ถ้าข้างล่างหาร 4 ข้างบนก็ต้องหารด้วย 4 ตัวเลขออกมาใหม่ที่เราได้คือ 4 หารด้วย 4 ออกมาเป็นเลข 1 8 หารด้วย 4 ออกมาเป็นเลข 2 ตอนนี้เราดูเศษส่วนของเราเศษ1ส่วน2ข้างหน้าก็เศษ1ส่วน2ข้างหลังก็เศษ1ส่วน2แสดงว่าใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง แล้วเวลาตอบครูบอกว่าอะไรนะ ให้เอาโจทย์มาเขียนใช่ไหมคะ แต่ยืมเครื่องหมายที่เราหาได้ตะกี้ จะได้ออกมาใหม่คือเศษ4ส่วน8จะเท่ากับเศษ1ส่วน2หรือใครจะอยากทำเป็นแบบการคูณ เดี๋ยวคุณครูสอนแบบการคูณเนาะ ข้อนี้นะ ข้อเดิมเลย เรามาดูโจทย์อันเดิม ตอนนี้ครูบอกว่าอะไร เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหม เป็น8กับ2เราจะใช้การคูณ เราก็ต้องดูที่เลขน้อย2คูณอะไรแล้วได้8ก็คือ2คูณ4ถ้าข้างล่างคูณ4ข้างบนก็ต้องคูณด้วยเลข4ออกมาใหม่นะคะ ตรงนี้ขอลบก่อนนะคะ เราต้องสลับฝั่งละ จะกลายเป็นบรรทัดใหม่ได้ออกมาคืออะไรเอ่ย ข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะเศษ4ส่วน8ค่ะ เพราะไม่ได้ทำอะไร ข้างหลังค่ะ1คูณ4ก็ได้4ค่ะ2คูณ4ก็ได้8ค่ะอ๋อข้างหน้าข้างหลังเท่ากันเลยค่ะ คือเศษ4ส่วน8เหมือนกัน เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเวลาตอบเหมือนเดิม ให้ลอกโจทย์มาแล้วยืมเครื่องหมายที่เราหาได้ตะกี้ จะกลายเป็นเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเอง4ก็คือครึ่งหนึ่งของ8ใช่ไหมถ้าใครที่เข้าใจ อันนี้ ตอบได้เลยนะคะ สามารถทำได้2วิธีนะ จะคูณเข้าหรือหารออกก็ได้ แต่เราต้องดูด้วยทั้งเศษและส่วนว่ามันหารออกได้ไหมโอเคไหมถ้าหารไม่ได้เราใช้วิธีการคูณง่ายกว่านะคะอันนี้กรณีเป็นแบบการทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมต่อไปเรามาดูวิธีโดยไม่ต้องทำส่วนให้เท่ากันแต่ใช้การคูณไขว้ครูจะสอน2วิธีโดยเอาจากโจทย์เดิมมาแหละมาลองทำ เรามาดูเลยนะคูณไขว้ของข้อนี้เราไม่ต้องทำส่วนแล้วนะคะวิธีการคือเห็นป้าครูวงสีไว้วิธีการคือเอาคูณไขว้แหละก็คือเอา3ขึ้นไปคูณกับ7 3คูณ7ได้เท่าไหร่เอ่ย3 7ได้21ใช่ไหมคะอันนี้ฝั่งใส่21แล้วนะอีกฝั่งหนึ่งคือ10คูณ2ได้10คูณ2ได้20ตอนนี้เราไม่ต้องสนใจข้างล่างละเราสนใจแค่เฉพาะตัวหนังสือสีแดง21ข้างหน้ามากกว่าหรือน้อยกว่า20คะ มากกว่าใช่ไหมก็ต้องโดนกินนะแค่นี้เองเสร็จแล้ววิธี ก็ตอบได้แล้วนะคะตอบเลยเอาโจทย์เหมือนเดิมเศษ7ส่วน10นะคะ โนมากกว่าเศษ2ส่วน3แค่นี้เลยอันนี้วิธีแบบคูณไขว้ เป็นไงเข้าใจไหมไม่ยังอ่ะเราไม่งั้นเราลองดูอีกข้อหนึ่งแล้วกัน อันนี้คุ้นๆไหมโจทย์เหมือน อ๋อ เหมือนแบบวิธีทำส่วนให้เท่ากันเลยค่ะ แต่ครูเหมยบอกว่าไม่ต้องทำส่วนเท่ากันค่ะ ใช้วิธีการคูณไขว้เลยค่ะ มาดูเหมือนกัน สีส้ม2คูณ6ได้เท่าไหร่ 12 ใช่ไหมคะ อีกฝั่งนึงล่ะ3คูณ1ได้ 3 คราวนี้เราดูเฉพาะตัวหนังสือสีแดงเหมือนเดิม 12 เป็นไง มากกว่า 3 ก็ต้องโดนกินใช่ไหม เวลาเราตอบเหมือนเดิมค่ะ ลอกโจทย์มา เศษ2ส่วน3เป็นยังไง ยืมเครื่องหมาย มากกว่าเศษ1ส่วน6นั่นเอง เป็นไงคะ อันนี้วิธีไหนง่ายกว่ากัน ไหนลองเอาไปทำดูนะคะว่าเราถนัดวิธีไหนทำส่วนให้เท่ากันหรือเป็นแบบวิธีคูณไขว้ถ้าเป็นแบบว่าคูณไขว้เนี่ยเป็นวิธีที่ง่าย และก็ไม่ต้องไปนั่งคิดตัวส่วนเลยนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ